รู้เลยว่าตะกี้เกิดอะไรขึ้นก็เลยเบรกไว้ก่อน
ไอ้วัด
โอ้โห
โอ้โหเต่าแรงว่ะรถเต่าแรงว่ะ
โอ้ยโอ้โหใครบัง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยบอดบังหมดเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกิดอะไร
ตานี่อย่างมั่ว ไปไหนแล้วเนี่ย
อืมอืม ไปนู่นแล้ว มานำหน้าอีกแล้ว
ไอ้อย่าขวาง อย่าขวาง
โอ้ย โอ้ย
แรงว่ะรถคันนั้นแรงกว่ามัน
โอ้ยโอ้เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
โอ้ยตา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 ย
โอ้ย
ตายที่ชนไม่เลือกหน้าเลยเนี่ย
โค้งไหล โอ้โหโค้งไหล
โอ้โห
ไหลแล้วด้วย
โค้งออกเยอะมาก
โอ้ยสมัตินี่ก็สร้างอุปสรรคเยอะจ้า
ใช้เขาใช้เขาเรียกว่าใช้อ่าอุปกรณ์สนาม
โอ้
มันหนีเว้ยรถคันนี้มันหนีเว้ย
แรง
อ๋อ
เอาเอาละ
เกือบแล้ว
เฮ้ย ตกน้ำหมด
โอ้
แรงจัด ตกน้ำ
ว่าแล้วเดี๋ยวบางที
อ้าวแล้วตะโก้อยู่ข้างบนได้ไงนำหน้าได้ไงเนี่ย
เอาตะกี้ตะกี้หักหลบไปก่อนไม่ไม่ลงน้ำ รู้เลยว่าตะกี้เกิดอะไรขึ้นก็เลยเบรกไว้ก่อน
ไอ้วัดไอ้วัดชนซ้ำเลยวะ
ครับ
ใช่อะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องเลยชนรถเต่า
ชินชิน
สาหัสแล้วรถเต่า
ชินชิน
โอ้ย โอ้ย อันตรายมัน
อย่างน้อยที่สามต้องเป็นของฉันสิ แหม
เอ้ย เอ้ย ข้ามฟากไปเลย
โหสภาพรถอะ
สนามอีกแล้ว
ลงไปครึ่งนึงอะ แดงไปครึ่งนึงอะ
ชนนู่นชนนี่
โอ้ชนแบบ
โอ้ยโอ้ย
มีใครลอยรถใช่ไหม
ไม่ต้องเลยครับแกเออแกชนรถค่ะ
บอลใช่ไหม
อืมอย่า อย่าไถอย่าไถ อย่าเพิ่งไถ อย่าเพิ่งไถ
เออ
อย่าเพิ่งไถ โอ้ บอดก็ไถด้วย
บอดไม่เอาด้วยอะ ไถเลนลาย
โอ้โทษทีบอลเพื่อน
โอ้ย โอ้ยชนไปทั่วแล้วงานนี้
โอ้ข้ามเลน
<laughs> เฮ้ยต่อ
โอ้ยโอ้ยบอดบอดบอดชนอะไรวะเนี่ย
ต่อหม้อด้วย โอ้โอ้
เออได้น้องชมพูข้าอุตส่าห์จะปัดอย่างดีไม่ดิฟให้เลย
โอ
ไม่ยอมดิ้ฟให้กันเลย
แดดส่อง
เอ้ยไอ้บอทนี่มันหลอกตากันเหรอมีการเข้าโค้งหลอกกันด้วย
บอดนะที่นำหน้าที่ <laughs> บอดตอนนี้ไปที่สอง
ไปแล้วไปแล้วแซงบอทแล้ว หนีก่อนหนีก่อน
นี่
โอ้ยเฮ้
เขา
ย อะไรอยู่ๆลอยเฉยโอ้โห
ไปแล้ว
ลอยเฉยเลยเมื่อกี้แบบยังไงไม่รู้เหินๆอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นฝุ่นละเห็นฝุ่นละ
เลี้ยวซ้าย
ใครเอาอะไรมาปล่อยเยอะแยะเนี่ยสมมติ
เลย
<laughs> อะไรวะเนี่ยคน
เฮ้ยจะโอ้โหจะจูบอลก็จะจูบอลก็ซิ่ง
บอท อะไรไหนไม่รู้บอทมาจากไหนไม่รู้
จูบอลก็แบบซิ่งนำหน้ามาเฉยเลย
เฮ้ยอะไรวะบอทมันโหดวะ
เฮ้ย บอดเกินไป นี่ถ้าเกิดบอลเข้าที่หนึ่งนี่
เฮ้ยบอทเฮ้ยบอทคันนี้มาโหดจริงๆมาจากไหน
ปาดเหงื่อเลยเนี่ย
ไม่ได้เดี๋ยวต้อง
โอ้เข้าเข้าอย่างเป๊ะ
เดี๋ยว
เข้าโค้งเป๊ะมาก
โอ้ย อย่าอย่าให้มัน เราต้องร่วมมือกันชนมัน
โอ้โหจะชนมันชนไม่ได้เลย โอ้โหโอ้โหมันเข้าโค้งเป๊ะมาก
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนบอทมันอยู่ไหนเดี๋ยวจัดการเอง ไปไหนละ
ไปดูแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวตายแล้วตายแล้วเหี้ย
โอ้โหเร่งอัดตามมันไม่ได้
มา
ไปแล้ว
ตัดหน้าแล้วตัดหน้ามันละ โอ้ย หลุดหลุด
โอ้นี่ชนมันอ่ะต้องเออโหชน
หลุด หลุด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 
เหมือนกำในใครก่อน โอ้ยเหมือน กำตามมันหนองไวมาก
แต่ที่แน่บอทหายเลยนะ
เออชนชนออกนอก
อ๋อ
นอกเส้นทางไปเลย
เป็นเทคนิคขั้นสูง
มืออาชีพ
เออ
โอ้ยโอ้โหร้อยคว่ำวะ เดี๋ยวเร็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 วพี่ก็เดี๋ยวไม่ไม่พี่ มานี่ ไม่ค่อยอยากแข่งดิฟที่สุดเลย มันดิฟคลิปดิฟภาคเนี่ยไม่สนุก โอ้ โอ้ยเหี้ย โอ้แหลกแหลก โอ้โห
โอ้ข้ามเลนเพราะชิบหายเลยจุดเช็คมาร์ค
นี่ไงเอาอีกแล้ว
โอ้ยทะลุไปแล้ว เฮ้ยจังหวะเมื่อกี้ทะลุได้ไงลืมเลย ไล่บี้บอทก่อน
บอดบอดนำหน้าบอดเป็นที่หนึ่งไปแล้วนะ โอ้ย
โอ้โหใครชนใครวะเนี่ยกระโปยชนพี่หายไปสองลำ
โอ้โหโอ้โห โอ้ย โอ้ยแอลอีกแล้วต้องจุดเดิมอีกแล้ว จุดนี้ประจำเลย อืม
โอ้ ชนวุ่นวายเลย
อ่ะขึ้นเขาอย่างงี้เสียเปรียบโอ้ย โอ้ย
มันกวาดต้นไม้ข้างๆทางอย่างเงี้ย
โองไม่อยู่
โอ้ย
เอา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 
มีมีสกิด
โอ้โอ้ย
อันนี้รถรถโปรโมทช่อง